โมคคัลลานะ เธอจงใช้วิธีแก้ง่วงตามที่เราได้กล่าวไว้ โมคคัลลานะ เธอจงพิจารณาว่า เวทนาคือความสุข ความทุกข์ ความไม่สุขไม่ทุกข์เหล่านั้น เป็นของไม่เที่ยง มีการเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดา เมื่อไม่เที่ยงจึงเป็นทุกข์ เมื่อไม่เที่ยงจึงไม่ใช่ของที่เป็นอยู่จริง อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา
พระพุทธองค์ ข้าพเจ้ามีความเห็นว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่พอใจหมด
ถ้าเช่นนั้น ท่านควรจะไม่ชอบใจในความเห็นนั้นของท่าน ทีฆนขะ บางคนมีทิฏฐิเห็นว่าสิ่งทั้งปวงไม่สมควรแก่ตน บางคนเห็นว่าสิ่งทั้งปวงสมควรแก่ตน บางคนเห็นว่าบางสิ่งสมควรแก่ตน บางสิ่งไม่สมควรแก่ตน ด้วยยังมีความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน บุคคลเหล่านั้น จึงยังเสวยเวทนาอยู่เป็นนิจ ต่อเมื่อได้พิจารณาเห็นความไม่เที่ยง เห็นปัจจัยปรุงแต่ง เป็นไปตามธรรมดาอยู่อย่างนี้ จึงเกิดเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เมื่อคลายกำหนัด จิตย่อมหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น เมื่อพ้นแล้วก็รู้ว่าพ้นแล้ว
พระธรรมเทศนาของพระพุทธองค์ เสมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง ส่องประทีปในที่มืด ข้าพระองค์ขอถึงพระองค์ พระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง ที่ระลึกตลอดชีวิตพระเจ้าค่ะ
บัดนี้ พระสารีบุตรก็คืออัครสาวกเบื้องขวา ขึ้นชื่อว่าเป็นเลิศในทางปัญญา ส่วนพระโมคคัลลานะ คืออัครสาวกเบื้องซ้าย ขึ้นชื่อว่ามีฤทธิ์ล้ำเลิศ นับแต่นี้ พระพุทธองค์ก็มีกำลังสำคัญที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้ไพศาลเพิ่มขึ้นอีกแล้ว
โอ้ท่านอัสสชิ วันนี้ช่างเกิดความอัศจรรย์เหลือเกิน
ใช่แล้ว บรรดาพระสาวกพอทราบข่าวว่า พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดพระเวฬุวัน ต่างก็เดินทางมาเฝ้าพระพุทธองค์กัน ถือว่าเกิดความอัศจรรย์ถึงสี่อย่างทีเดียวละ
วันจาตุรงคสันนิบาตนี้เป็นวันที่ถึงพร้อมด้วยองค์สี่ประการคือ หนึ่ง มีพระสาวกจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย สอง พระสาวกเหล่านี้ล้วนแต่ได้รับการบวชจากพระพุทธองค์ สาม พระสาวกเหล่านี้ บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น สี่ วันนี้ เป็นวันเพ็ญเดือนสามพระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์
วันนี้เป็นวันจตุรงคสันนิบาต เราจะแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่ภิกษุทั้งหลาย การไม่ทำความชั่วทั้งปวง การทำความดีให้ถึงพร้อม การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสนี้ เป็นหลักการของพระพุทธศาสนา
เฮ้อ ท่านกาลุทายีอำมาตย์ นับแต่เราทราบข่าวโอรสของเรา บรรลุอมตะธรรมสำเร็จ เป็นพระพุทธเจ้า เราปรารถนาจะได้พบสักครั้ง ถึงขนาดส่งอำมาตย์กับบริวาร ไปคราวละหนึ่งพันคน เพื่ออาราธนาให้เสด็จมายังกรุงกบิลพัสของเราบ้าง แต่ยังไม่ได้รับข่าวคราวเลย นี่เราส่งไปถึงเก้าครั้ง รวมเก้าพันคนเข้าไปแล้ว แต่ก็เงียบหายไปหมด เอาอย่างนี้ ในฐานะที่ท่านเป็นอำมาตย์ผู้ใหญ่ และยังเป็นสหายสนิทของโอรสเราตั้งแต่เยาว์วัย ท่านจงนำบริวารไปยังวัดพระเวฬุวัน ทูลอาราธนาอีกสักครั้ง คงจะสำเร็จเป็นแน่
ข้าพระพุทธเจ้า จะพยายามกราบทูลให้เสด็จมากรุงกบิลพัสให้จงได้ และจะขอพระราชานุญาตบวชในพระพุทธศาสนาในโอกาสนี้ด้วยพะยะค่ะ
เราอนุญาต ท่านกาลุทายีอำมาตย์ ท่านจงรีบเดินทางให้เร็วที่สุดเลยนะ เราจะคอยรับฟังข่าวดีจากท่าน
ท่านทั้งหลาย ขอท่านจงหมั่นอบรมตนไว้ว่า เราจักไม่ยึดถืออายตนะภายใน อันได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เราจักไม่ยึดถืออายตนะภายนอก อันได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส สิ่งที่กายสัมผัส และสิ่งที่ใจนึกคิด เราจักไม่ยึดถือสัมผัส เราจักไม่ยึดถือเวทนา เราจักไม่ยึดถือขันธ์ทั้งห้า เราจักไม่ยึดถือโลกนี้และโลกหน้า สิ่งใดที่เราได้เห็นแล้ว ได้ยินแล้ว ได้ทราบแล้ว ได้รู้สึกแล้ว ได้แสวงหาแล้ว ได้เที่ยวไปด้วยใจแล้ว เมื่อเราไม่ยึดถือสิ่งเหล่านั้น ความรู้สึกอันเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น จึงจักไม่มีแก่เรา ท่านทั้งหลาย บุคคลย่อมบริสุทธิ์ได้ด้วยความหมั่นเพียรปฏิบัติ ด้วยปัญญา ด้วยธรรม และด้วยศีล ไม่ใช่บริสุทธิ์ด้วยตระกูล หรือทรัพย์สมบัติอันใด
พรุ่งนี้จะย่างเข้าสู่ฤดูร้อนบรรดาชาวไร่ชาวนาก็เก็บเกี่ยวข้าวกันเสร็จแล้ว หนทางที่จะเสด็จสู่กรุงกบิลพัสจะสะดวกสบาย ฝ่ายพระบิดาของพระพุทธองค์ ก็มีพระทัยมุ่งหมายจะได้พบพระพุทธองค์และเหล่าภิกษุสาวก ขอพระพุทธองค์ทรงพระกรุณาเสด็จไปโปรดพระบิดาและพระประยุรญาติที่กรุงกบิลพัสด้วยเถิด
เรารับอาราธนาตามคำขอของเธอ การุทายี เธอจงไปแจ้งข่าวแก่พระสงฆ์ทั้งหลาย ให้เตรียมการเดินทางเถิด
หนทางจากกรุงราชคฤห์ไปยังกรุงกบิลพัส มีระยะทางหกสิบโยชน์ พระพุทธองค์พร้อมเหล่าพระสงฆ์สองหมื่นรูป เดินทางวันละหนึ่งโยชน์เป็นเวลาหกสิบวันก็จะถึงกรุงกบิลพัสพอดี
พวกประยุรญาติของเราเลือกบริเวณป่าไทรแห่งนี้สร้างนิโครธาราม ถวายพระพุทธเจ้า นับแต่วันที่พระกาลุทายีแจ้งข่าวการออกเดินทางจากกรุงราชคฤห์ นี่ก็ล่วงเข้ามาหกสิบวันแล้ว เหล่าประยุรญาติก็พากันมารับเสด็จ
พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกสองหมื่นรูปเสด็จมาถึงแล้วพะยะค่ะ